สวัสดีก่อนนอนจ้า มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายของพี่นุช มาทาครีมให้ดูเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีเพิ่มเติมก็คือ มีเรื่องเล่าสยองขวัญ พอดีวันนี้มีมีเพื่อนเล่าให้ฟังนะคะว่า เอ่อ จะบอกว่าเขามีญาติที่ไปเจอเหตุการณ์นี้มาเนาะ ก่อนที่จะฟังเรื่องสยองขวัญนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกดซับตะไคร้ให้พี่นุชด้วยนะคะ กดติดตามชาแนลกดไลค์ถ้าเป็นไปได้ก็กดแชร์ให้ด้วยจะดีมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นก็ลงเซรั่มของเราก่อน เรื่องก็มีอยู่ว่าญาติเขาเนี่ย เอ่อ ไปทำธุระที่ต่างประเทศมานะคะ ไปทำธุระที่เยอรมันมา แล้วทีนี้พอกลับมา กลับเข้าประเทศไทยมาเนี่ย ก็จะต้องมีการกักตัว สิบสี่ วันใช่ไหมคะ ก็ เอ่อ เขาก็ไปอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สถานที่ที่รัฐบาลเขาจัดไว้ให้อ่ะ ไว้ให้แบบกักตัวสำหรับคนที่ เอ่อ เดินทางไปต่างประเทศมาเงี้ยนะคะ ก็คือมันจะเป็นโรงแรมที่รัฐบาลเขาจองไว้ ทีนี้ เอ่อ ไอ้รัฐบาล เอ่อ ไอ้ห้องพักพวกเนี้ยนะคะ ก็คือว่าเราจะขอเปลี่ยนหรืออะไรยังไงเนี่ย มันค่อนข้างที่จะยากลำบากเนาะ เพราะว่าพูดง่ายๆว่าเราก็พักฟรีอะนะ แล้วทีนี้ วันแรก วันแรกที่ผู้ชายคนนี้เข้าไปนะคะ ก็คือเป็นโรงแรม โรงแรมหนึ่ง ก็คือปกติเปิดเข้าไปนะคะ เปิดเข้าไปก็จะมี เอ่อ เจอห้องน้ำ ขวามือเจอห้องน้ำนะคะ แล้วก็ เอ่อ ซ้ายมือก็จะเป็นตู้เล็กๆ สำหรับออกมาจากห้องน้ำ แล้วก็จะมี เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่วางรองเท้า แล้วก็ เอ่อ ผ้าขนหนูอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบ หลังจากเราอาบน้ำเสร็จอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ เอ่อ เดินเข้ามาก็จะเจอเตียง ก็คือห้องไม่ ไม่ได้ใหญ่อะ เป็น เป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดานะคะ แล้วก็ เอ่อ มีเตียง มีเตียง แล้วปลายเตียงก็จะมีทีวี ทีวีก็รุ่น นั่นแหละ <laughs> รุ่นเก่านิดนึง แล้วก็เอ่อเป็น ตู้ใส่เสื้อผ้านะคะ ตู้ใส่เสื้อผ้า เอ่อเป็นลักษณะของตู้ built-in ก็คือว่า เอ่อ ด้านข้างเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไร เหมือนเป็นช่องระบายอากาศบานเกล็ดเหมือนเหมือนบานเกล็ดระบายอากาศอะที่ตามห้องน้ำอะจะมีเป็นเป็นบานเกล็ดที่มันมันจะเฉลียง เล็กๆเป็นช่องลงมาไอ้ระบายอากาศค่ะ ทีนี้ก็เขาก็เข้าอยู่ สภาพมันก็ ก็ค่อนข้างเก่าอะแต่ว่า ไม่ไม่ได้ เอ่อแต่มันก็คือสะอาดนะแต่ว่าก็สภาพก็ค่อนดูดูค่อนข้างเก่าอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ทีนี้ คืนแรก คืนแรกอาจจะด้วยว่าเขาแบบเออเดินทางเดินทางแล้วก็จัดการเรื่องอะไรต่ออะไรเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ไม่ได้มีอะไร แต่พอคืนคืนที่สอง เขาเริ่มมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมีเสียงเคาะ เหมือนมีเสียงเคาะอยู่ตลอดเวลา เคาะเขาก็เข้าใจว่าเอ้ยรู้รู้ว่าเป็น เป็นห้องข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าเป็นห้องข้างๆเคาะ อ่ะ เขาก็ เหมือนกับ พยายามไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้ พอเขาเคลิ้มเคลิ้มจะหลับเขาได้ยินเหมือนเสียง กดชักโครก กดชักโครกคือมันดังใกล้เขาใกล้ตัวเขามากอ่ะ เขาก็แบบเอ้ย คือจะว่าเป็นเสียงห้องข้างๆมันก็ไม่น่าจะใช่มั้งคือมัน คือมันดังใกล้ใกล้กับเขามากอะไรอย่างเงี้ยเออ เขาก็พยายามคิดว่าเออ หรือว่าเขาอาจจะฝันหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็พยายามไม่สนใจ พอ เคลิ้มเคลิ้มจะหลับอีกเนี่ย ก็ได้ยินอีกแล้วก็ได้ยินเหมือนเป็นเสียงแบบ คนอาบน้ำเออคนอาบน้ำในห้องน้ำ เหมือนเสียงเปิดน้ำอ่ะ เขาก็ลุกไปดูลุกไปดูในห้องน้ำก็ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเออ เขาก็ยังแบบเอ้ยหรือว่าเขา แบบหูแว่วไปเองอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ก็เริ่มรู้สึกกลัว ก็เริ่ม เอ่อ เปิดทีวีเปิดทีวีดูเปิดทีวีทิ้งทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเอาทีวีเป็นเพื่อนอะเนาะแล้วก็ <laughs> แล้วก็เอ่อ พยายามเหมือนกับว่าไม่ใส่ใจอ่ะ เออ ก็หลับไป คืนที่สองผ่านไป ทีนี้พอคืนที่สามเนี่ยมันเริ่มแบบ มันมีเสียงเคาะ เคาะ เหมือนเคาะตรงหัวนอนเขาอ่ะ เคาะอยู่เป็นประจำ เคาะอยู่ซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็เริ่มแน่ใจแล้วว่ามัน มันไม่ใช่เสียงจาก จากห้องข้างๆ เออ ทีนี้ ไอ้ ไอ้แบบจะขอ จะขอย้ายห้องหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ ก็คือไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่อง เพราะว่าอย่างที่บอกว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะขอย้าย แล้วยิ่งถ้าขอย้ายด้วยเหตุ <laughs> ด้วยเหตุผลแบบเนี้ย เออ ก็คือมันไม่น่าจะได้ใช่ไหม คืนที่สาม ทุกอย่างก็มาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนอกจากเสียงเคาะ ก๊อก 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 ตรงหัวเตียงแล้วเนี่ย ป๊อก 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 ตรงหัวเตียงแล้วเนี่ย นอกจากเสียงกดชักโครกแล้วเนี่ย ก็ยังมีเสียงเหมือนลักษณะเหมือนคนเอาเล็บขูด เอาเล็บขูดตรงบานเกล็ดอะ ตึก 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 เหมือนแบบขูดจากข้างบนลงข้างล่างอะ ตึก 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 เหมือนเอาเล็บขูดอยู่อย่างนั้นอะ เขาก็เริ่มเหมือนกับแบบ คือประสาทเสียแล้วอะ คือสวดมนต์ท่องอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ คือนึกไม่ออก นึกบทสวดไม่ออก อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็เลย เอ่อ ตัดสินใจเปิดทุกสิ่งอย่างเลย ก็คือเปิดทีวี เปิดไฟ แล้วก็โทรศัพท์คุยกับญาติคนนู้นคนนี้เหมือนกับแบบคุยแบบคือหาเพื่อนอะ แล้วก็ แล้วก็ไม่นอน เออ แล้วก็ไม่นอนเลย เอ่อ คือเผลอ คือเผลอหลับก็คือเผลอหลับไป แต่ตื่นมาก็คือ เอ่อ พย คือพยายามไม่สนใจ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ ใส่หูฟังอะ ใส่หูฟังให้ พยายามไม่สนใจกับเสียงที่รบกวนพวกเนี้ย เออ เขาก็พยายามอดทน เพราะว่ายังไงมันก็ต้องอยู่ให้ได้ สิบสี่ วันน่ะ เออ คำถามคือ <laughs> ถ้าเป็นเราเราจะทำยังไง <laughs> ถ้าเป็นเราเราเจอเหตุการณ์แบบนั้นเราจะทำยังไง เออ ทีนี้ อ่ะ ก็ผ่านไปนะคะ ผ่านไป พูดง่ายๆว่าเขาก็เหมือนกับ คือพยายามไม่สนใจอ่ะ มัน มันจะเป็นเสียงที่เกิดจากอะไรก็แล้วแต่ เขาก็พยายามที่จะแบบไม่สนใจ แล้วก็ เวลาที่ เอ่อ กลัวหรืออะไรก็คือเอา เอา ซาวเบลอ่ะ เออ เรียกอะไร โอ้โห มัน <laughs> เขาเรียกอะไรนะ แก่มากเลย ซาวเบล เออ เอา small talk อ่ะ เออ ใส่หู แล้วก็แบบฟังเพลงอะไรตลอดเวลา เออ เพื่อที่จะไม่สนใจไอ้ ไอ้เสียงเหล่านั้นนะคะ ทีนี้ก็เหลืออีกแค่ วันเดียวและ วันสุดท้ายและ พรุ่งนี้เนี่ยจะได้ออกแล้ว เออ เจ้าหน้าที่ก็มา ตรวจร่างกายอะไรต่ออะไร ก็ปรากฏว่าโอเค ปกติ ไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่ ไม่ ไม่มีอาการไข้ ไม่มีเชื้ออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือพรุ่งนี้ ครบ สิบสี่ วันแล้ว จะได้ออกแล้วนะคะ เขาก็เริ่มแบบนึกในใจ เออ โล่ง โล่งใจแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปแล้ว ก็เหมือน เป็นการแบบ อาจจะแบบสั่งลาอะไรอย่างเงี้ย เออ คืนนั้นเนาะ จากที่เขาใส่ ใส่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ ใส่หูฟัง ใส่หูฟัง เปิดทีวี เปิดไฟอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็ ได้ยิน เหมือนเสียง บางอย่าง ที่มันไม่ปกติ แทรกเข้ามาในเสียงเพลง เหมือนเป็นเสียง สวดมนต์ เหมือนเป็นเสียงสวดมนต์อะ แต่เขาฟังไม่รู้ว่าสวดมนต์บทอะไร แต่คือมันเป็นเสียงเหมือนเสียงสวดมนต์อะ คือกล้องอยู่กับเพลงตลอด เขาก็แบบ เออ มันคือมัน มันตกใจอะ ก็ ถอดออกไม่ใส่ เออ ไม่ใส่ แล้วก็ เออ เหมือนกับนอนดูทีวี สักพักหนึ่ง เขาได้ยินเหมือนเสียงคนลากเก้าอี้ ก็คือมันจะมีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งที่วาง อยู่ในห้องนั้น เขาก็ไม่ได้คิดอะไร ก็คิดว่าเออมันเป็นคงเป็นเก้าอี้ที่แบบ เออ เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละก็คือวางไว้ มันไม่ได้มีโต๊ะไม่ได้มีอะไรนะ แต่มีเก้าอี้ตัวนี้อยู่ เออ ก็ ได้ยินเหมือนเหมือนเสียง ลากเก้าอี้ เขาก็หันไปดูปรากฏว่า เก้าอี้อ่ะมันขยับจริงๆ เก้าอี้อ่ะมันขยับได้จริงๆ เขาก็แบบ คือมันสั่นแล้วอ่ะ เขาก็เอาผ้า เอาผ้าห่มอ่ะคลุมโปง คลุมโปงตัวเองเลย คลุมโปง แต่ด้วยความที่แบบ มนุษย์เราอะเนาะ เขาก็ได้ยิน ยังได้ยินเหมือนกับเสียงลากเก้าอี้ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาอย่างเงี้ย แล้วก็เสียงก็มาหยุดอยู่แบบ ใกล้ตัวเขามากเลย คือ เขารู้สึกว่าเสียงเนี้ยมันมาหยุดเหมือนปลายอยู่ปลายเท้าเขาอย่างเงี้ยเออ เขาก็แบบเนาะมนุษย์เราอ่ะก็ต่อให้กลัวยังไงก็ยังอยากที่จะรู้อ่ะเขาก็ค่อยๆเหมือนค่อยๆแง้มแง้มผ้าออกมา เออ ก็ปรากฏว่าเขาเห็น เห็นขาเก้าอี้อ่ะเห็นขาเก้าอี้อ่ะมันมาหยุดอยู่ ปลายเตียงเขาจริงๆปลายเตียงเขาเออ แล้วเขาก็คิดในใจว่า เอออย่างน้อยก็ยังดีคือถ้าเราดูเวลาที่เราดูหนังสยองขวัญใช่ปะ เวลาที่เราแง้มผ้าเนี่ยนอกจากเราจะเห็นขาเก้าอี้แล้วเราจะเห็นขาที่แบบ มันมันเป็นขาห้อยห้อยลงมาจากเก้าอี้ด้วยใช่ไหมล่ะแต่อันเนี้ยมันไม่มีคือมันมีแต่ขาเก้าอี้เออเขาก็คิดในใจว่าเออยังดีนะที่แบบเออมันมันไม่ได้มีขาอะไรแบบโผล่มาให้เขาเห็นด้วยพอเขาคิดแค่นั้นอ่ะเหมือนกับ ผ้าห่มของเขาอ่ะถูกกระชากปุ๊บอย่างแรงอ่ะถูกกระชากฟึบพอถูกกระชากไปแล้วผ้าห่มอ่ะมันก็พอหัวเขาเปิดอ่ะพอหัวเขาเปิดออกมาอย่างเงี้ยเขาก็คือหน้าตาเขาก็ยังจ้องอยู่ที่เก้าอี้ใช่ไหม คือขาน่ะขาคนน่ะ มัน อยู่บนเก้าอี้มันยืนอยู่บนเก้าอี้แล้วก็คือ ไม่มีท่อนบนมีแค่มีแค่หัวเข่าลงมาถึงเท้าเออทีนี้เขาก็คือแบบสติกระเจิงแล้วอ่ะเขาก็แบบ ร้องแบบร้องแบบโวยวายเลยอ่ะโวยวายโวยวายเลยเออก็ประจวบเหมาะกับพอดีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมารับตัวเขาพอดีเลยเขาก็น้องน้องเป็นอะไรอะไรแบบเหมือนกับโวยวายร้องทำไมอะไรต่ออะไรเงี้ยเออ เขาก็บอกให้เจ้าหน้าที่อ่ะ รอเขาก่อน คือ โดยปกติเนี่ยคือพอเจ้าเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าอ่า ออกได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออโอเคครบกำหนดแล้วอะไรเงี้ยแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะไปเราก็จะเก็บข้าวของเก็บข้าวของแล้วค่อยออกใช่ไหมแต่อันนี้คือเขาบอกเจ้าหน้าที่ว่าให้รอเขาแป๊บนึงห้ามไปไหน <laughs> แล้วก็คือออกมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่เลย <laughs> คำถามคือ แล้ว คนที่ ไปกักตัวต่อจากนั้นล่ะ <laughs> จะเจออะไร เออแล้วกี่คนแล้วที่เจอกับห้องนั้นเนาะเออ กักตัวสยองขวัญถ้าเรา ต้องอยู่กับ เหตุการณ์อย่างนั้นน่ะ ทั้งสิบสี่วันน่ะ ถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงเนาะ เราจะอยู่ได้ไหม <laughs> เราจะอยู่ได้ไหม ถ้าคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีก็ กดข้ามไปเลยนะคะ อันนี้เป็นแค่เรื่องเล่า เรื่องเล่าสู่กันฟัง ฟังสนุกสนุกเท่านั้นเนาะ พี่นุชก็ฟังมาจากคนอื่นอีกทีหนึ่งนะคะ ก็น้องคนนี้ก็คือพอ พอกลับ กลับมาถึงบ้านก็ เอ่อ แวะ แวะวัดแล้วก็ เอ่อ ไหว้พระ ไหว้พระ กรวดน้ำ แล้วก็ อุทิศส่วนกุศล นึกถึงวิญญาณที่ห้องนั้นน่ะนะ แล้วก็แล้ว เอ่อ เหมือนกับอุทิศส่วนกุศลให้เขาอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ให้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์อะไรประมาณอย่างเงี้ย เออ ก็ถ้าถามว่ามันน่ากลัวไหมพี่นุชว่ามันก็หลอนๆอยู่เหมือนกันเนาะ <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปแล้วฝันดีทุกบ้านนะจ๊ะ